กราบสวัสดี FC อน็อตตี้ทุกคนทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนอก เจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย ก็เป็นวันที่ 4 ที่ 5 และที่ยังเหนื่อยแบบนี้อยู่นะครับ ดูสภาพเอาเลยนะครับ ก็ผลก็ไม่รู้ว่าจากวัคซีนไหมเพราะว่าฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 มาได้ 8 วันแล้วครับสภาพก็เหมือนคน เหมือนเมื่อวานเข้าน้ำเกลือก็คิดว่าวันนี้จะดีขึ้น ก็ ไม่ดียังเหมือนคน ไม่ส่าง ยังเหมือนคน นอนไม่อิ่ม ตาก็เป็นแบบนี้แหละโลโลล้นโลนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เอาฮานอยเลยขอบคุณทุกกำลังใจเมื่อวาน 200 กว่าข้อความขอบคุณนะครับ ฮานอยเมื่อวานเข้า VIP เม็ดเดียว 58 เนาะ วันนี้ฮานอยเด่น 8 ฟัน 8 รูด 8 อีกแล้วครับอยู่ที่ตำหนักนะครับฮานอยเด่น 8 ฟัน 8 รูด 8 ครับ 89 86 80 84 83 85 ฟังอีกครั้งครับ 89 86 80 84 83 แล้วก็ 85 ครับ 3 ตัวมี 896 890 894 ฟังอีกครั้งครับ 896 890 894 นะครับ อย่าลืมตัด 96 90 94 เล่นด้วยนะครับ เม็ดเดียวก็ 8998 ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดี ฝากกดไลค์กดแชร์รักทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจไลน์ VP ยังไม่ได้ตอบเลยไม่ไหวจริงๆ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ